เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับในช่วงเวลา 20:10 น.นะครับได้เกิดเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดปั๊มน้ำมันนะครับในพื้นที่จังหวัดปัตตานี 2 จุดนะครับซึ่งวันนี้เรามีความคืบหน้าที่จะมารายงานให้กับคุณผู้ชมครับ โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับโดยทางเจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบภายในปั๊มน้ำมันปตท.บานาหมู่ที่ 7 บ้านราตาปันยังอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะครับพบว่าที่ตู้จ่ายน้ำมันได้รับความเสียหายจากแรงระเบิดและมีรอยไฟไหม้จำนวน1ตู้นะครับตู้จ่ายน้ำมันได้รับความเสียหายจากแรงระเบิดอีกจำนวน2ตู้อาคารสถานีบริการน้ำมันได้รับความเสียหายจากแรงระเบิดหลังคาร่วงลงมานะครับร้านสะดวกซื้อร้านอาหารและร้านค้าภายในปั๊มน้ำมันได้รับความเสียหายจากสะเก็ดระเบิดอีกทั้งนะครับพบเศษ ถังแก๊สปิกนิกและสะเก็ดระเบิดกระจัดกระจายเจ้าหน้าที่ได้เก็บไว้เป็นหลักฐานครับ
ค่ะสำหรับพฤติกรรมของคนร้ายนะคะคาดว่าเป็นกลุ่มเดียวกันโดยจุดแรกเกิดขึ้นเวลาประมาณ 20:10 น.ที่ปั๊มปตท.บานาค่ะคนร้าย2คนขับขี่รถจักรยานยนต์เป็นพาหนะนะคะซ้อนท้ายถืออาวุธปืนพร้อมหิ้วถังแก๊สปิกนิกจำนวน1ใบนะคะแล้วก็บรรจุระเบิด5กิโลกรัมเข้ามาทำทีท่าว่าจะเติมน้ำมันก่อนที่คนร้ายจะใช้อาวุธปืนยิงขึ้นฟ้าขู่ให้พนักงานปั๊มและประชาชนออกจากปั๊มก่อนที่คนร้ายจะนำถังแก๊สปิกนิกนะคะไปวางไว้ที่ตู้จ่ายน้ำมันและนั่งรถจักรยานยนต์ออกจากปั๊มก่อนที่จะจุดชนวนระเบิดด้วยรีโมทแรงระเบิดนะคะยังทำให้อาคารและร้านค้าได้รับความเสียหายส่วนจุดที่2ค่ะห่างกันประมาณ5นาทีคนร้ายเข้าก่อเหตุลอบวางระเบิดในปั๊มน้ำมัน PT หมู่ที่2อำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีพฤติกรรมคนร้ายลักษณะเดียวกันโชคดีที่ไม่เกิดเพลิงไหม้แต่อย่างใดแต่แรงระเบิดนะคะทำให้อาคารสถานีจ่ายน้ำมันได้รับความเสียหายเท่านั้นค่ะและล่าสุดวันนี้นะคะทางด้านพลตรีปราโมทพรหมอินทร์รองแม่ทัพภาคที่4พร้อมด้วยพลตรีขจรศักดิ์อินทองผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีลงพื้นที่ตรวจสอบในที่เกิดเหตุด้วยตนเองค่ะทางด้านพลตรีปราโมทพรหมอินทร์เผยว่าการก่อเหตุในครั้งนี้คนร้ายมีพฤติกรรมเหมือนกันภายหลังเกิดเหตุก็ได้มีคำสั่งให้มีการเข้าควบคุมพื้นที่และยกระดับการรักษาความปลอดภัย 100% โดยการใช้ชุดปฏิบัติการพิทักษ์พื้นที่เข้าดูแลความปลอดภัยโดยเฉพาะบริเวณปั๊มน้ำมันต่างๆไม่เกินขีดความสามารถที่จะติดตามขยายผลจับกลุ่มต่อไปค่ะ
ในส่วนของเป้าหมายหลักของการก่อเหตุนะครับคาดว่าคนร้ายต้องการทำลายภาพลักษณ์ด้านเศรษฐกิจที่จะนำไปสู่การทำลายความเชื่อมั่นของรัฐบาลและเชื่อว่าน่าจะมีหลายปัจจัยปัจจัยที่1นะครับเป็นความพยายามของกลุ่มผู้ก่อเหตุความรุนแรงนะครับที่ยังพยายามสร้างความเดือดร้อนโดยการสร้างความรุนแรงอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจะมีการสร้างความรุนแรงที่คล้ายๆกันกับระเบิด 20 จุดเมื่อวันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมาปัจจัยที่2นะครับคาดว่าจะเป็นความต้องการทำลายความเชื่อมั่นของรัฐบาลซึ่งช่วงนี้นะครับเป็นการประชุม APEC อาจจะต้องทำลายความน่าเชื่อถือของทางรัฐบาลอีกด้วย ในส่วนของความคืบหน้าด้านคดีนะครับพันตำรวจเอกยานพงศ์อุบลบาน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองปัตตานีนะครับได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองปัตตานีเร่งเก็บหลักฐาน <coughs> ทั้งพยานแวดล้อมและพยานบุคคลในที่เกิดเหตุและก็แกะภาพวงกล้องวงจรปิด ตามจุดต่างๆนะครับที่คาดว่าคนร้ายจะใช้หลบหนีหรือหลบซ่อนตัวซึ่งขณะนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ยังคงเร่งติดตามตัวคนร้ายอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะนำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ